รีวิว Jude Bellingham หนึ่งร้อยเจ็ด ยับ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 สนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อสำหรับ Jude Bellingham ร่างนี้มาในสไตล์ hole player นะครับแต่ว่าพอได้เล่นจริงเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เหมือนกับพวก hole player แบบพาตินี่เน็ตเวดหรืออย่างโรนัลดินโยอาซาอะไรพวกนั้นนะฮะเขาเป็น hole player ที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับพวก creative playmaker นะครับด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าค่าพลังเกมรับที่ค่อนข้างสูงทำให้จูดร่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าเติมเกมขึ้นไปอ่ะนะครับไม่เหมือนกับพวกพาตินี่นะที่จะวิ่งขึ้นไปสอดขึ้นหน้าแล้วยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวสอดขึ้นหน้าไปมีส่วนร่วมกับผู้เล่นในกรอบเขตโทษนะครับแต่ว่าร่างนี้ค่อนข้างจะยืนต่ำๆนิดนึงนะแล้วก็นะสำหรับการเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าก็แตกต่างกับร่าง box to box ที่มากับแพ็คโรดี้นะครับร่าง box to box เนี่ยจะเป็นกองกลางแบบสายเกะกะสายปัดกวาดนะครับแล้วก็มีมิติเกมรับที่ดีกว่าร่างนี้นะครับร่างนี้เกมรับสู้ร่าง box to box ไม่ได้นะแล้วก็ส่วนตัวนะถ้าเกิดให้ผมเลือกนะผมคิดว่าจากที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณสิบกว่าเกมเนี่ยนะทั้งในโหมดที่เล่นกับบอทแล้วก็เล่นออนไลน์ผมรู้สึกว่าร่าง box to box เข้ามือกับผมมากกว่านะครับแต่ว่าร่างนี้เองก็เก่งนะก็เก่งในสไตล์แบบ Jude Bellingham เลยนะสำหรับจุดเด่นร่างนี้เนี่ยคือความสามารถที่ครบเครื่องครับคือเขาอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้เด่นอะไรเป็นพิเศษนะไม่ได้แบบเลี้ยงบอลครองบอลโหดจัดนะไม่ได้ยิงแรงจัดไม่ได้จบสกอร์คมจัดไม่ได้เร็วจัดนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็คือ perfect หมดนะเป็นกองกลางสายสมดุลคล้ายๆกับพวกรุดกุลิตอะไรแบบนี้นะครับคือเกมรับช่วยได้นะเกมรุกก็ช่วยได้มิติการเลี้ยงบอลครองบอลก็ดีนะแต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบกับจูดร่างนี้เลยคือเนี่ยมิติการจ่ายบอลครับโอ้โหลองดูจังหวะนี้ดินะครับจ่ายแบบ killer pass เลยอ่ะแล้วก็ assist ให้เพื่อนคือจ่ายบอลเนี่ยผมบอกเลยว่าจูดร่างเนี้ยเป็นเหมือนตัว Creative Playmaker นะครับคือเป็นตัวแบบสร้างสรรค์เกมนะฮะไม่ได้เป็นตัวแบบ hole player แบบพาตินี่เน็ตเวทเงี้ยถ้าเกิดใครที่คาดหวังตัว hole player แบบวิ่งสอดขึ้นหน้าทำประตูในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยคือจูดเนี่ยผิดหวังนะแต่จูดร่างนี้ดูดิยิงไกลเป็นไงฮะโอ้โหสวยไหมนี่ยิงไกลนอกกรอบนะคือเล่นบอลอ่ะเหมือนกับพวกตัว Creative Playmaker เลยอย่าไปเล่นแบบสไตล์ hole player นะแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยไม่ค่อยเข้ามือนะเพราะว่าผมเล่นแบบจะกะให้เขาเป็นตัวแบบเหมือน hole player คล้ายๆพวกพาตินี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเล่นเป็นเหมือน Creative Playmaker จะเข้ามือแล้วก็เล่นง่ายมากกว่านะเน้นการจบสกอร์จากการระยะนอกกรอบเขตโทษแล้วก็เน้นสร้างสรรค์เกมจากจังหวะแทงทะลุช่องจังหวะจ่ายเนี่ยเป็นหลักนะคือร่างเนี้ยจ่ายบอลคือดีมากๆนะผมชอบมากเลยมิติการจ่ายบอลแล้วส่วนในเรื่องของมิติเกมรับนะครับโอเคตามที่บอกไปนะไม่ได้แน่นเท่ากับตัวของ Box to Box ว่า Box to Box มันจะเป็นตัวแบบว่า Fighting มากกว่านะแบบว่าปะทะได้มากกว่าแต่ว่าจูดร่างนี้ช่วยเกมรับอยู่บ้างพอสมควรนะมีลงมาต่ำนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยได้จูดไปร่างนี้อาจจะรู้สึกแตกต่างกันนะบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเป็นกองกลางที่แบบดูไม่ค่อยเก่งอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมฮะแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็เป็นตัวเรียบๆธรรมดาอะไรเงี้ยแอบอาจจะผิดหวังกับร่างร้อยเจ็ดไปด้วยนะครับแต่ว่าผมมองว่าใครที่ต้องการกองกลางสายแบบสมดุลนะฮะสายครบเครื่องนะร่างนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าสารพัดประโยชน์จริงๆนะช่วยเกมลูกนี้ลองดูจังหวะตั้งเตะนะครับก็ถือว่าเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยได้ไหมได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะและจุดหนึ่งที่ผมชอบจูดร่างนี้เลยคือ การเล่นลูกกลางอากาศครับผมจังหวะที่แบบเฮ้ยต้องแย่งโหม่งแย่ง ปะทะกลางอากาศเก็บ
Bueno, con la ventaja en el marcador puede ser un buen momento para replegarse, cerrar filas y esperar ya simplemente el pitido final.
บอล กลางเอ่อจาก ว่าบอลยาว ที่โยนมาฝั่ง เราหรือคู่แข่งโยนมาเนี่ยรู้สึก ว่าเก็บบอลได้ดีนะเพราะว่าโหส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่านะนี่ดูจังหวะเติมเกมสอดขึ้นไปแล้วยิงโอ้โหแบบนี่คือสอดขึ้นไปแล้วยิงแบบสไตล์ hole player นะแต่ว่าก็ไม่ได้คมมากนะถ้าเกิดใครที่อยากจะโมใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าเพิ่ม finishing ให้ แต่หลักเก้า
Buena defensa ahora, ¿eh?
สิบดีกว่านะถ้า
De espaldas a portería es totalmente inofensivo.
อัพแบบ auto finishing มันน้อยนี่แค่ แปดสิบ กว่า รู้สึกว่าจบไม่ค่อยคมมากนะแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงให้โมใหม่แล้วดูจังหวะ assist มาโซเลสนะครับนี่โอ้โหเป็นไงสร้างสรรค์ เกมดีมากนะถ้า
Tenido por el medio,
เกิดร่างนี้ผมแนะนำเลยเล่นเป็น
la que para mí es su mejor posición,
สไตล์ครีเอทีฟ
aunque también lo hemos visto más adelantado, ¿eh?
ตามที่บอกไปนะ โหดครบเครื่องเข้ามือนะครับก็แรกๆเล่นผมรู้สึกว่ายังไม่เข้ามือมาก แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะก็จับจังหวะได้มากขึ้นนะเป็น hole player ที่ค่อนข้าง ยืนต่ำนะครับเป็น
Cristiano Ronaldo tiene motivos de sobra para estar descontento después del pedazo de pase que le han dado, ¿eh?
hole player ยืนต่ำก็ให้จินตนาการว่า เหมือนเราได้ creative playmaker มาเท่านั้นครับเนี่ยถ้าอยากจะให้เติมเกมต้องทำชิ่ง
El gesto del entrenador lo dice todo.
one two แบบนี้นะนี่แล้วดูสอดขึ้นไปครับแล้วก็จ่าย assist ให้เพื่อนนะครับร่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นแบบเป็นเหมือนพระเอกของงานนะเพราะว่าหลายๆคนคาดหวังแบบเฮ้ยร้อยเจ็ดใช่ไหมมันพอๆกับพวก big time เนมา
A eso lo llamo yo dar un paso al frente.
ร์นะครับเออซัวเร สนะครับแกเรตเบลอาจจะต้องเด่น
La primera parte irse a arriesgar un poquito más con la pelota en sus pies.
แบบนั้นแต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ย ไม่ได้ เด่นอะไรมากนะครับ
Seguro que el cuerpo técnico se ha encargado de...
ก็เรียบๆธรรมดาเฉยๆนะครับส่วนตัวแล้วก็รู้สึกแอบคาดหวังมากเกินไปนิดนึงด้วยนะฮะสำหรับใครที่เล่นมาแล้ว
Bastante bien.
ลองรีวิวดูได้นะมาแชร์กันดูได้นะว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะเข้ามือไม่เข้ามือก็คอมเมนต์นะบอกเพื่อนๆมาได้นะครับสำหรับจูดร่างนี้ถ้าให้ผมให้คะแนนนะเต็ม สิบ ผมให้สัก แปดจุดห้า แล้วกันนะครับหนึ่งคะแนนที่หักไปก็คือในเรื่องของความเข้ามือนะครับอาจจะยังไม่ได้เข้ามือมากส่วนอีก ศูนย์จุดห้าเนี่ยผมหักถ้าเทียบกับเรื่องของตัว box to box นะเพราะว่าผมรู้สึกชอบตัว box to box มากกว่านะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน